กองทัพเรือสหรัฐประสบความสำเร็จในการทดสอบระบบเลเซอร์ HELIOS ยิงโดรนกลางอากาศ การทดสอบในครั้งนี้เกิดขึ้นบนเรือพิฆาต USS Preble ซึ่งเป็นเรือในชั้น Arleigh Burke โดยทำการยิงระบบเลเซอร์ HELIOS เพื่อโจมตีโดรนทางอากาศในระหว่างการฝึกทดสอบอาวุธประจำปี 2024 ที่ผ่านมาครับ โดยในรายงานของกองทัพเรือสหรัฐไม่ได้ระบุวันเวลารวมถึงสถานที่ที่แน่ชัดในการทดสอบระบบเลเซอร์ HELIOS ข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้เป็นเพียงภาพถ่ายขาวดำและคลิปวิดีโอที่แนบมาชี้ให้เห็นลำแสงสีขาวที่พุ่งออกจากตัวเรือสู่ท้องฟ้า ทราบเพียงว่าเรือพิฆาต USS Preble ได้ออกเดินทางจากฐานทัพซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียในเดือนกันยายนปี 2024 และเดินทางมาถึงฐานทัพโยโกสุกะของประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมปี 2024 เช่นกันครับ และการทดสอบในครั้งนี้จัดทำโดยศูนย์ตอบโต้ของกองทัพเรือสหรัฐซึ่งก่อตั้งในปี 1972 เพื่อประเมินขีดความสามารถของกระทรวงกลาโหมในการรับมือภัยคุกคามทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินการทดสอบมาแล้วทั้งหมด 32 ครั้ง นับตั้งแต่เริ่มโครงการระบบเลเซอร์ HELIOS ในปี 2018 จนถึงปี 2024 ซึ่งรวมถึงการพัฒนาและประเมินอาวุธพลังงานกำกับทิศทางสำหรับการทดสอบในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อตรวจสอบยืนยันประสิทธิภาพการทำงานและขีดความสามารถของระบบเลเซอร์พลังงานสูง HELIOS ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับบริษัท Lockheed Martin ได้ทำการส่งมอบระบบเลเซอร์พลังงานสูง HELIOS ให้กับกองทัพเรือสหรัฐในเดือนสิงหาคมปี 2022 และนับเป็นระบบเลเซอร์ยุทธวิธีระบบแรกที่ติดตั้งบนเรือรบในกองทัพเรือสหรัฐซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่สงครามทางเรือมีการใช้โดรนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทะเลแดงและอ่าวเอเดนซึ่งกองทัพเรือสหรัฐต้องสกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธที่ยิงโดยกลุ่มกบฏฮูตีตั้งแต่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 2023 เป็นการเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเลเซอร์ได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามปี 2024 พลเรือโทเบรนแดน แมคเลนได้ออกมายอมรับนะครับว่ากองทัพเรือสหรัฐยังไม่มีระบบเลเซอร์ที่พร้อมใช้งานบนเรือรบแต่ก็ยืนยันว่าอาวุธพลังงานสูงจะช่วยให้เรือรบนั้นสามารถรับมือกับภัยคุกคามจากกลุ่มกบฏฮูตีได้และการติดตั้งเลเซอร์บนเรือรบไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันภัยทางอากาศเท่านั้นนะครับมันยังช่วยลดการใช้กระสุนจริงได้อีกด้วยแม้ว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐจะใช้งบประมาณกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่า 35,000 ล้านบาทต่อปี ในการพัฒนาเลเซอร์พลังงานสูงและไมโครเวฟกำลังสูงรูปแบบต่างๆ แต่กลับยังไม่มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมตามความต้องการของกองทัพเรือสหรัฐ เช่นการใช้งานจริงในสนามรบ นอกจากนี้กองทัพเรือสหรัฐยังต้องเผชิญกับความท้าทายในการพัฒนาและนำอาวุธพลังงานกำกับมาใช้งานจริง ทั้งในด้านของเทคโนโลยี แหล่งพลังงานไฟฟ้าบนเรือ และสภาพแวดล้อม เช่นหมอกและลม ที่อาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของระบบเลเซอร์พลังงานสูง HELIOS ปัจจุบันคาดว่ากองทัพเรือสหรัฐมีเลเซอร์โอดินจำนวน 8 ระบบติดตั้งและทดสอบบนเรือพิฆาตชั้นอาเลเบิร์ก นอกจากนี้ยังมีเครื่องต้นแบบระบบเลเซอร์ขนาด 150 กิโลวัตต์ ติดตั้งอยู่บนเรือขนส่งสะเทินน้ำสะเทินบก ชั้นซานอันโตนิโอ ซึ่งยังไม่เปิดเผยรายละเอียดของการทดสอบและการใช้งานทั้งหมด เนื่องจากเป็นความลับทางทหารครับ